สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาสปอย anime ที่มีชื่อเรื่องว่า Solo Leveling และเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูตัวเต็มๆแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยก็สามารถดูได้ที่ Netflix และ TrueID เลยนะครับซึ่งใน TrueID เนี่ยก็จะมีภาคไทยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากอ่านซับแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีเวลาไปดูเนี่ยก็สามารถดูผมสปอยได้เลยนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นเราไปเริ่มกันเลยหลังจากตอนที่แล้วรูปปั้นตัวใหญ่ได้โจมตีมาใส่พวก hunter พอเห็นเพื่อนตัวเองตายเนี่ยก็สติแตกขึ้นมาทันทีคุณลุงทรงจียอนก็ได้พูดว่าทุกคนอย่าขยับนะถ้าเกิดขยับมันจะโจมตีมาที่เราแล้วคุณลุงทรงก็ได้พูดกับพระเอกว่าถ้านายไม่ตะโกนบอกคนอื่นแล้วก็ทุกคนคงตายกันหมดแล้วที่ตะโกนไม่ใช่ว่ารู้อยู่แล้วหรอพระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าเปล่าครับผมแค่สัมผัสได้ว่ามันอันตรายพอพระเอกของเรามองไว้ที่แขนคุณลุงทรงดีๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าแขนของแกจะขาดคุณลุงทรงก็ได้บอกว่าถ้ากัดฟันยังไงก็พอทนไหวนายช่วยห้ามเลือดให้ฉันได้ไหมที่จริงถ้าขอให้คุณจูฮีที่เป็น healer รักษาก็น่าจะดีกว่าแต่ว่าตอนนี้จิตใจเธออ่อนแอเกินไปนี่คือเหตุผลที่ healer rank B อย่างเธอยอมมาลง raid ง่ายๆยังไงล่ะที่จริงแล้วฉันเคยลง raid rank B มา 2-3 ครั้งเหมือนกันแต่เจ้านั่นน่าจะ rank A ไม่ก็ rank S จะว่าไปกฎข้อบัญญัติของวิหารคาเทนอนที่เขียนอยู่บนแผ่นหินนั่นข้อที่ 1 จงเคารพต่อพระเจ้าข้อที่ 2 จงสรรเสริญต่อพระเจ้าข้อที่ 3 จงศรัทธาต่อพระเจ้าผู้ที่ปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ไม่ได้ก็จะไม่ได้รอดกลับไปพระเจ้าที่ว่าในกฎอาจจะหมายถึงเจ้านั่นสินะครับหลังจากนั้นภาพจะได้ตัดไปที่โรงเรียนน้องสาวของพระเอกน้องสาวของพระเอกเนี่ยเธอจะมีชื่อว่าจินอาซึ่งตอนนี้จินอากำลังจะคุยกับเพื่อนอยู่เรื่องที่ว่าพี่ชายของเธอนั้นเป็น hunter ถึงจะบอกว่าเป็น hunter แต่ก็อยู่แค่ rank E แล้วก็มักจะบาดเจ็บอยู่ตลอดแถมช่วงนี้ก็มีแต่ผ้าพันแผลเต็มตัวไปหมดว่าแต่ทำไมจู่ๆถึงถามเรื่องนี้ล่ะเพื่อนของจินอาก็ได้บอกว่าถามไปงั้นแหละถ้าเป็นฉันคงทำได้ดีกว่านั้นแท้ๆและภาพจะได้ตัดมาที่ทางฝั่งของพระเอกกันบ้างตอนนี้เหล่า hunter ทั้งหลายก็ตกอยู่ในความกดดันอยู่ดีๆก็มีพี่ชาย hunter คนหนึ่งเนี่ยคิดที่จะออกไปจากที่นี่โดยการใช้ skill ความเร็วของตัวเองพี่ชายคนนั้นก็ได้พุ่งทะยานไปด้วยความเร็วสูงมากแต่ว่าเจ้ารูปปั้นตัวยักษ์เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจับความเร็วทันเลยได้ยิงลำแสงเลเซอร์ใส่พี่ชายคนนั้นทำให้พี่ชายคนนั้น HP หมดหลอดในทันทีพระเอกที่ได้เห็นแบบนั้นเนี่ยก็คิดเลยว่าหมายความว่าถ้าอยากฆ่าก็จะฆ่าพวกเราทุกคนตอนไหนก็ได้สินะอีกอย่างมันยังฆ่าเราได้สบายๆเหมือนเหยียบแมลงด้วยแต่ว่าถ้าเป็นแบบนั้นทำไมถึงไม่ฆ่าพวกเราเดี๋ยวนี้เลยล่ะทั้งที่ฆ่าได้แต่กลับไม่ฆ่ามันมีอะไรบางอย่างแตกต่างจาก monster ที่โผล่มาเล่นงานใน dungeon คุณทรงครับไม่ผิดแน่ dungeon นี้มีกฎอยู่ hunter ทุกคนก้มหัวให้กับรูปปั้นตัวนั้นซะดูเหมือนว่าเจ้านั่นจะไม่โจมตีถ้าตำแหน่งหัวของเราอยู่ต่ำครับซึ่งมันตรงตามที่ว่าจงเคารพต่อพระเจ้าพอ hunter ทุกคนได้ยินที่พระเอกพูดเนี่ย hunter ทุกคนก็ได้ทำตามเลยได้ก้มหัวลงไปตามพระเอกในขณะที่เหล่า hunter ก้มหัวอยู่นั้นเจ้ารูปปั้นตัวใหญ่ก็ได้เปลี่ยนจากหน้าบึ้งๆเป็นการฉีกยิ้มแบบน่ากลัวแทนพี่ชายตัวอ้วนเสื้อเขียวเนี่ยก็เห็นว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองอะไรก็เลยได้ยืนขึ้นมาพร้อมทั้ง hunter คนอื่นที่ยืนขึ้นมาพร้อมๆกัน hunter คนอื่นก็ดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ออกจากที่นี่แล้วแต่พวกเขาก็คิดผิดเพราะว่าไอ้รูปปั้นตัวใหญ่ตัวยักษ์เนี่ยก็ยืนขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็เดินมาทางฝั่งที่ hunter อยู่ ฮันเตอร์คนอื่นก็ตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับถามพระเอกว่าจะเอายังไงต่อดีพระเอกก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมคิดว่ายังไงก็ห้ามละเมิดกฎข้อที่2สรรเสริญพระเจ้ามันคือคำใบ้ครับในขณะที่ฮันเตอร์คนอื่นๆสงสัยว่าสรรเสริญพระเจ้าคืออะไรพี่ชายคนหนึ่งก็ได้บอกว่าเดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เองครับตัวผมเคยวิจัยเรื่องคติชนวิทยามาก่อนผมพอจำคำสรรเสริญได้ครับหลังจากพูดจบพี่ชายคนนั้นก็ได้คุกเข่าลงไปแล้วก็ท่องคำสรรเสริญแต่ดูเหมือนว่าคำสรรเสริญนั้นจะไม่ใช่ของพระเจ้าองค์นี้ไอ้รูปปั้นตัวใหญ่ตัวนั้นเลยได้เหยียบพี่ชายคนนี้จน HP หมดหลอดไปเลยเหล่าฮันเตอร์ที่ได้เห็นแบบนั้นก็วงแตกเลยวิ่งกันไปคนละทิศคนละทางจึงทำให้ฮันเตอร์หลายคนต้องจบชีวิตบางคนก็โดนเหยียบตายบางคนก็โดนหุ่นฆ่าแต่พระเอกของเราที่ได้วิ่งอยู่นั้นก็เลยได้คิดว่าต้องมีคำใบ้อะไรสักอย่างสิค้อนดาบเครื่องดนตรีพระเอกก็ได้คิดขึ้นได้ฮันเตอร์ทุกคนหนีไปอยู่หน้ารูปปั้นที่มีเครื่องดนตรีพอพระเอกพูดฮันเตอร์ทุกคนก็ได้ทำตามปรากฏว่ารูปปั้นที่มีเครื่องดนตรีอยู่เนี่ยก็จะไม่ทำร้ายพวกฮันเตอร์พระเอกก็เลยได้พาจูฮีไปอยู่ที่ปลอดภัยก็คือหน้ารูปปั้นตัวหนึ่งนั่นแหละแต่ว่าตัวพระเอกเองนั้นก็วิ่งไปหารูปปั้นต่อไปในขณะเดียวกันเจ้ารูปปั้นตัวยักษ์นั้นก็ไล่เก็บฮันเตอร์ข้างนอกหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่พระเอกคนเดียวที่อยู่นอก safe zone เจ้ารูปปั้นตัวยักษ์นั้นก็ไล่กระทืบพระเอกแต่พระเอกของเราก็หลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาแต่ถึงพระเอกของเรามันจะพิ้วแค่ไหนสุดท้ายมันก็พลาดท่าเป็นส่งผลทำให้เจ้ารูปปั้นตัวนั้นเนี่ยเหยียบลงมาตรงท่อนล่างของพระเอกขาของพระเอกนั้นก็ขาดออกมาเลยแต่ก็แลกกับการที่ทำกฎข้อที่2ผ่านแม่สาวจูฮีที่ได้เห็นพระเอกเป็นแบบนั้นเนี่ยก็เข้ามาฮิวในทันทีแต่ก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าขาของพระเอกนั้นได้ขาดออกไปแล้วฮิวยังไงก็ไม่สามารถงอกกลับมาได้ทางฝั่งฮันเตอร์ก็ดูเหมือนว่าจะตกที่นั่งลำบากเพราะว่าพวกเขาเนี่ยดันมาทะเลาะกันเองอีกเรื่องที่ว่าการเข้ามาใน dungeon นี้มันเป็นความคิดที่ผิดพลาดมากๆพระเอกก็คิดว่ามันไม่ใช่เวลาที่จะมาทะเลาะกันยังเหลือกฎอีกข้อหนึ่งหลังจากพระเอกคิดจบก็ได้มีแท่นบูชาปริศนาปรากฏขึ้นกลางห้องมันมักจะมีอยู่ในตำนานเรื่องเล่าไม่ใช่หรอครับสมบัติและเครื่องบูชาสำหรับพระเจ้าพวกฮันเตอร์ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจขึ้นมาทันทีแม้แต่คนโง่ๆอย่างฉันก็พอจะรู้ว่าตอนนี้ต้องทำยังไงนี่พี่ชายในตอนนี้เราต้องทำการสังเวยชีวิตให้กับพระเจ้าใช่ไหมเมื่อกี้นี้มีชายที่รักภรรยามากถูกรูปปั้นนั่นผ่าออกเป็นสองซี่ไหนจะคนอื่นๆที่ตายอีกคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบหัวหน้าซองเนี่ยก็บอกว่าเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมขอเดินไปตรงนั้นเองนะแต่ว่าเมื่อหัวหน้าซองได้ไปยืนตรงแท่นบูชานั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีไฟกองนึงผุดขึ้นมาหัวหน้าซองก็ได้ตะโกนถามพระเอกของเราคิดว่าเราจำเป็นจะต้องทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าพระเอกก็ได้ครุ่นคิดไปสักครู่ก่อนที่จะบอกฮันเตอร์ทั้งสองคนว่าขอโทษครับช่วยพาผมไปที่แท่นบูชานั้นได้หรือเปล่าเมื่อฮันเตอร์3คนได้ไปเหยียบในเขตของแท่นบูชานั้นก็ได้มีดวงไฟ3ดวงปรากฏขึ้นมาหัวหน้าซองก็ได้ถามว่านายรู้อะไรหรือเปล่าพระเอกก็บอกว่ายังไม่รู้ครับถ้าเรารออยู่ที่นี่คุณคิดว่าจะมีคนมาช่วยเราหรือเปล่าหัวหน้าซองก็ได้ตอบไปว่าตั้งแต่ gate เปิดตอนนี้ก็ผ่านไป1สัปดาห์แล้วก่อนที่คนอื่นจะมาเจ้าพวกนั้นจะลงมือก่อนแน่ๆถ้า gate เปิดครบ7วัน มันจะเปิดค้างโดยสมบูรณ์หรือที่เรียกว่า dungeon แตกพอเป็นแบบนั้น monster ก็จะออกไปจาก gate ได้เพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนั้นจึงต้องมีการกำจัดบอสใน dungeon และปิด gate ในเวลาที่กำหนดนี่คืออีกหนึ่งเป้าหมายของการลง raid ตอนนี้ถ้าพวกเราทำไม่สำเร็จเจ้าพวกนั้นก็จะออกไปที่โลกภายนอกหลังจากที่พระเอกคิดอยู่สักพักก็ได้บอกกับ hunter 2คนที่อยู่นอกเขตว่าทั้งสองคนช่วยเข้ามาในเขตด้วยครับผมคิดว่าไฟน่าจะติดตามจำนวนคนที่อยู่ในเขตครับถ้าหากมันจะมีอะไรเกิดขึ้นคงต้องรอให้คนครบแน่เมื่อพระเอกพูดจบ hunter 2คนที่อยู่นอกเขตเนี่ยก็ได้รีบเดินเข้ามาในเขตในทันทีเมื่อคนครบปรากฏว่าก็จะมีไฟสีฟ้านั้นลุกขึ้นมาประตูของ dungeon ก็เปิดออกพร้อมกับพวกรูปปั้นที่เดินเข้ามาหาพวก hunter เรื่อยๆพระเอกก็สังเกตสถานการณ์รอบๆแล้วก็บอก hunter ทุกๆคนว่าห้ามหลับตาเด็ดขาดนะครับถ้าเกิดไม่มองมันจะเดินมาหาพวกเราเรื่อยๆหลักการเหมือนเกมที่พวกเราเคยเล่นกันตอนเด็กๆครับทุกคนห้ามละสายตาจากรูปปั้นเด็ดขาดในขณะที่พวก hunter ทุกคนมองอยู่ก็ได้มีแม่สาว hunter คนหนึ่งนั้นเกิดสติแตกรีบวิ่งออกจาก dungeon ในทันทีทำให้ไฟสีส้มดวงหนึ่งมอดดับลงไปพระเอกก็ได้วิเคราะห์สถานการณ์ว่าไฟสีฟ้าจะค่อยๆดับไปเรื่อยๆตามเวลาส่วนไฟสีส้มจะดับทันทีตอนที่มีคนหนีออกไปได้สำเร็จกฎข้อแรกคือการเคารพข้อที่2คือการสรรเสริญข้อที่3คือศรัทธามันต้องเป็นกับดักแน่นอนความกลัวกับอันตรายความหวังจอมปลอมที่ตามองเห็นมันอาจจะเป็นบททดสอบความเชื่อและศรัทธาในพระเจ้าก็ได้ในขณะที่พระเอกวิเคราะห์สถานการณ์อยู่พี่ชายที่ประคองร่างของพระเอกอยู่ก็ได้พูดว่าผมไม่ไหวแล้วล่ะจากนั้นพี่ชายคนนั้นก็ผลักพระเอกลงไปกับพื้นแล้วก็วิ่งหนีออกจาก dungeon เพื่อเอาตัวรอดพระเอกก็ตะโกนบอก hunter คนที่เหลือไม่ได้นะครับอย่าขยับนะครับถ้าคนหายไปมากกว่านี้พวกเราได้ตายกันหมดแน่ๆหัวหน้าซองก็ถามว่าหมายความว่าไงพระเอกก็ตอบว่าตราบใดที่เรายังมองรูปปั้นอยู่พวกเราก็จะไม่เป็นไรครับไฟสีฟ้าคือตัวนับเวลาตอนไฟดับครบทุกดวงพวกเราน่าจะรอดกันหมดคุณลุงหัวดำก็ได้แย้งว่าแต่ว่านะพี่ชายตอนไฟสีฟ้าดับหมดมันก็มีโอกาสที่พวกเราจะถูกขังอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอพูดตามตรงผมไม่คิดเลยว่าพี่ชายที่อ่อนที่สุดจะช่วยพวกเราได้ถึงขนาดนี้ที่พวกเราทุกคนยังรอดกันอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะพี่ชายแต่ว่านะผมเองก็มีครอบครัวอยู่ผมยังไม่อยากมาตายในที่แบบนี้ผมอยากกลับไปแบบมีชีวิตอยู่ผมเองก็เริ่มทนไม่ไหวแล้วขอโทษจริงๆนะหลังจากนั้นคุณลุงหัวดำคนนั้นก็ได้วิ่งออกไปจาก dungeon อีกคนนึงดูเหมือนว่า hunter ที่จ้องมองเจ้าพวกรูปปั้นอยู่จะเหลือแค่3คนจึงทำให้พวกรูปปั้นเนี่ยขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆหัวหน้าซองเนี่ยก็คิดที่จะพลีชีพตัวเองพวกคุณ2คนออกไปเถอะไม่แน่ว่าถ้ายังมีคนเหลืออยู่ที่นี่ประตูมันอาจจะยังไม่ปิดก็ได้ยังไงก็ต้องช่วยพวกคุณที่มีอนาคตไกลก่อนจูฮีฝากซองด้วยนะครับในขณะที่แม่สาวจูฮีนั้นคิดที่จะออกไปขาของเธอนั้นก็เกิดไม่มีแรงขึ้นมาน่าจะเป็นเพราะคุณฝืนร่างกายรักษาให้ซองสินะพระเอกที่ได้เห็นแบบนั้นก็เลยพูดว่าคุณทรงคุณหนีออกไปกับจูฮีเถอะครับเมื่อจูฮีได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมพระเอกก็เลยได้พูดว่าผมสัญญาไว้แล้วใช่ไหมครับว่าผมจะเลี้ยงข้าวคุณรบกวนคุณไปกินก่อนได้เลยนะครับถ้าผมออกไปได้ผมจะไปเอาเงินทอนทีหลังนะครับหัวหน้าทรงที่เห็นว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วเลยได้สับคอของจูฮีจังทำให้เธอเนี่ยสลบลงไปเลยจากนั้นหัวหน้าทรงก็ได้แบกร่างเธอขึ้นบนไหล่แล้วก็พาเธอหนีออกไปพระเอกของเราที่เหลือตัวคนเดียวเนี่ยก็ได้คิดกับตัวเองว่าดีแล้วล่ะให้เราเป็นคนเดียวที่ตายเถอะถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้รู้งี้ทำประกันที่ได้ผลประโยชน์สูงดีกว่าจากนั้นพระเอกก็ได้คว้าดาบเล่มหนึ่งที่อยู่บนพื้นขึ้นมา อย่างน้อยลากไปลงนรกด้วยกันสักตัวก็ยังดีวะด่าหน้ากันเข้ามาเลย หลังจากนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายใช่ไหมครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ใช่แล้วครับพระเอกก็โดนลุมกระทืบไปตามระเบียบไอ้เจ้าพวกรูปปั้นพวกนั้นเนี่ยก็ลุมฟาดไปที่พระเอกอย่างไม่หยุดยั้งเลือดของพระเอกก็กระจายไปหลายทิศหลายทางของ dungeon เราเองก็อยากจะเก่งขึ้นเหมือนคนอื่นบ้าง แต่เราก็ทำไม่ได้เลย แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เราเองก็พยายามจะมีชีวิตรอดมาจนถึงตรงนี้ได้ในแบบของเรา ทนไม่ไหวงั้นเหรอ ทุกคนก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ สุดท้ายก็แค่ทำให้ตัวเองมีความชอบธรรมไม่ใช่หรือไง ไอ้คำพูดขอบคุณก็แค่พูดไปงั้นๆ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็คิดถึงตัวเองมาก่อนเสมอนั่นแหละ เราเองก็มีครอบครัวเหมือนกัน เราเองก็อยากรอดกลับไปเหมือนกัน ขอเถอะนะ ถ้ายังมีโอกาสอีกครั้งแล้วก็ แต่ว่าก่อนที่พระเอกจะตายนั้น ดวงไฟสีฟ้าดวงสุดท้ายก็ได้มอดดับลงไป พร้อมกับเมนูเกมที่แจ้งเตือนขึ้นมาว่า quest ลับความกล้าของผู้อ่อนแอ คุณมีคุณสมบัติที่จะได้เป็นผู้เล่น หัวใจคุณจะหยุดเต้นใน 0.2 วินาที หากคุณไม่ยอมรับ จากนั้นตอนที่ 2 ก็ได้จบลง แล้วเพื่อนๆคิดว่าตอนหน้าพระเอกจะตายหรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะไม่ได้ใส่มุกตลกอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้นั้นมีความจริงจังมากๆ แล้วก็มีบทพูดที่สำคัญต่อเนื้อเรื่องเยอะทำให้ผมนั้นเลือกที่จะไม่ใส่มุกตลกมาดีกว่า ก่อนที่พวกเราจะจากกัน ผมอยากให้คุณผู้ชมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งแมวให้ผมด้วย ถ้าเกิดผมลงคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยสำหรับวันนี้ก็ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับบ๊ายบายครับผม